เบาหวานความดันหัวใจน้ำท่วมปอดแล้วก็ไต
และโรคไตระยะไหนล่ะ
ไอ้ระยะสุดท้าย
อ๋อก็ต้องไปฟอกไต
ค่ะอาทิตย์ละสามวัน
ไปฟอกที่สามวัน
มันเดินไม่ได้มันปวดในเส้นค่ะ
ตัดหมดแล้ว
ขาตัดแล้วค่ะ
นิ้วนี้ก็ตัด
ไอ้นี่
ไปนะ
เบาหวานขึ้นตาค่ะ
เบาหวานขึ้นตา
เบาหวานขึ้นมีเงินจากไหนบ้างในการ
ไม่
เลี้ยงชีวิตเนี่ย
ไม่มี
พร จ้ะ เท่าไหร่เนี่ยโยม
หนูสามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่
ค่ะ
สามสิบสี่แล้วเป็นอะไรมั่งเนี่ย
มันเป็นเบาหวานความดันหัวใจน้ำท่วมปอดแล้วก็ไต
ได้เลย
<laughs>
เบาหวาน
ค่ะความดัน
ไขมันความดันไขมัน
น้ำน้ำท่วมปอดค่ะหัวใจ
น้ำท่วมปอด หัวใจ
แล้วก็ไตค่ะ
โรคไต
ค่ะ
โรคไตด้วยไตระยะไหนล่ะ
ไอ้ระยะสุดท้าย
ก็ต้องไปฟอกไต
ค่ะอาทิตย์ละสามวัน
ไปฟอกที่สามวัน
ค่ะ
เดี๋ยว
ก็ต้องให้แม่ยกขาขึ้นพอนั่งแล้วก็คือได้นั่ง นั่งไปได้ค่ะ
คือคือตอนนี้ขามันขยับไม่ได้เลย
ใช่ มันเดินไม่ได้มันปวดในเส้นค่ะ มันตึงไปหมดค่ะ
คือ ตอนนี้เดินได้ไหม
เดินได้นิดหน่อยค่ะมันเดินจะล้มขาไม่มีแรง
เดินได้นิดหน่อย อ๋อขาไม่มีแรงนะ
ค่ะ
และอันนี้มันโยมพิมพ์อันนี้มันเกิดจากเบาหวานนะ
ก็น่าจะเป็นเบาหวาน
ไอ้
ตัว
น้ำน้ำท่วมปอดค่ะ
แล้วก็ไตเออไตเป็นไตด้วยค่ะมัน
ไปไตนะ
ค่ะน้ำ
ก็รวมๆกัน
ค่ะ
อืมและใส่ไอ้นี่ด้วยใส่ใส่อะไรนะ
ค่ะ ไอออกซิเจน
ออกซิเจนด้วยเหนื่อย
เหนื่อยค่ะ
โรคปอดด้วย
ไม่ไม่ได้เป็นกับปอด
แต่มันเหนื่อยมันเหนื่อยอย่างเดียว
ค่ะมันไอค่ะไอไอ
อืม สามสิบสี่เองนะ
ค่ะ
ครอบครัวไหมเนี่ย
เออไม่มีค่ะมีแต่ลูกค่ะ
มีแต่ลูกแล้วลูกอยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ ลูกอยู่กับพ่อเขาค่ะ
อืม
ค่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่
ลูกสิบเจ็ดค่ะ
ลูกสิบเจ็ดนะ
ค่ะ
ช้าๆก็ได้ไม่ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเหนื่อยนะไม่ต้องเดี๋ยวเหนื่อยเอ่อแล้ว
ค่ะค่ะ
เราไม่ได้อยู่กับสามีเหรอ
ไม่ไม่ได้อยู่เลิกกันแล้วค่ะ
เลิกกันแล้ว
ค่ะ
เลิกกันตอนดีๆหรือว่าตอนที่เราเป็นแล้วเขาเราเลิก
เลิกเลิกเลิกตอนดีๆค่ะค่ะค่ะ
ตอนดีๆเลิกกันนะ อยู่นี่ได้ไง
มามา
เราเนี่ยแต่ว่าที่จริงไม่ใช่แม่
ค่ะเป็นพี่สาวพ่อค่ะ
อ๋อพี่สาวพ่อ
ค่ะ
ตอนนั้นมา
มาอยู่ก็คือเรามีโรคมาแล้วแล้ว
มีโรคโรคแล้วค่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ฟอกไต
อืมตอนนี้ฟอกไตด้วย
มาก็ตัดนิ้วหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออันนี้นิ้วนี่คือตัดหมดแล้ว
ค่ะตัดแล้วค่ะ
นิ้วนี้ก็ตัด
ไอ้นี่นิ้วก้อยค่ะข้างนี้นิ้วโป้งค่ะ
อ๋อ โหตัดหมดแล้วนะ
ค่ะมันสะดุดหิน
มาก็ตัดน่าจะเป็น
ติด
อืม
เบาหวานขึ้นแล้วก็มีติดเชื้อ
เชื้อค่ะ
อืมแล้วแล้วแล้วไอ้ที่ตามตัวนี่เป็นอะไร
แพ้ยุงค่ะ
ฮะ
แพ้ยุงค่ะ
แพ้ยุง
ค่ะมันก็เกาแล้วก็เป็นแผล
เกาแล้วเป็นแผลอันนี้ก็คือไม่ใช่บ้านเรา
ไม่ใช่ค่ะ เป็น เป็นบ้าน
อ๋อบ้านของถ้าถ้าพูดจริงๆคือป้า
ค่ะ ป้า
ป้า
ค่ะ
ท่านี้นอนตรงไหนเนี่ย
นอน นอนตรงนี้ค่ะ
นอนตรงนี้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าขึ้นไม่ไหว
ใช่ค่ะ
ขึ้นไม่ไหว
ค่ะ
กลางมุ้งเหรอ
กางมุ้งค่ะ
อันเนี้ยมุ้งเราเหรอ
มุ้งมุ้งค่ะ
ข้างหลังนี่นะ และใครกางให้อ่ะ
แม่ค่ะ
คุณคุณป้ากางให้นะ
ค่ะ
ตา
ค่ะ
ไม่ทำเขาใครจะทำให้
ตา ตาซ้ายไม่เห็นแล้ว
ฮะ
อ๋อตาซ้ายไม่เห็นแล้ว
ตาก็มองไม่เห็น
ตาอะไรนะ
ตา เบาหวานขึ้นตาค่ะ
ตาซ้ายเบาหวานขึ้นตา
ประวัติขึ้นตาด้วยนะ
มองไม่เห็น
ค่ะ
อืม
อ่ะแล้วไปห้องน้ำห้องท่าไหวไหมเนี่ย
ไปไม่ไหวจ้ะ
<chuckles>
ที่นี่แล้ว
ค่ะ
ใช่แต่ทำ
โทษนายมแล้วลูกอ่ะมาดูไหม
ทีแรกเขาก็เลี้ยงเราเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เขาอยากไปอยู่กับพ่อเขา
เขามีเมียแล้วเขาอยากไปทำงานเป็นอิสระ
ไปทำงาน เขาทำ ทำงาน
ไม่รู้แล้วแล้วได้มาดูไหมมาดูมั้งไหม
ไม่มา
ไม่ได้มาค่ะค่ะ
ไม่ได้มาเลย อ๋อไม่ได้มาเลยนะ แล้วตอนเนี้ย มีเงินจากไหนบ้างในการ
ไม่
เลี้ยงชีวิตเนี่ย
ไม่มี มีแต่ขอ
อ่าบัตรเบิดอะไรไม่มีเลยสิทธิ์
สิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์คนพิการเอ้ยไม่ใช่สิทธิ์คนพิการ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีคนพิการคน
ยังไม่ได้คนพิการ
เขาบอกว่าไม่ได้ตัดขา
คนพิการไม่ได้
เขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
บัตรอายุยังไม่ได้บัตรบัตรประชารัฐก็ไม่มี
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ประชารัฐก็ไม่มีด้วย
ค่ะ
คือไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
ค่ะ
และและเอาเอาเอาเงินที่ไหน เอาเงินที่ไหนไปล้างไตล่ะ
ขอน้องมั่ง
ฮะ
ขอน้อง
ขอญาติญาติอะจ้ะ คนละสอง
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ลูกลูกแม่
ร้อยสามร้อยโอนมาให้วันวัน
อ๋อขอ
ค่ะ
แล้วแล้วมีแบบว่าที่เราไม่มีเงินไปล้างไตมีไหม
มีมีค่ะ
มีจ้ะ ก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
ถ้าไม่มีเงิน ค่ารถก็ไม่มีเงินล้างไต
ใช่ค่ะไม่
คือเรา
ครั้งละเท่าไหร่
ถ้า ครั้งครั้งเท่าไหร่
ครั้งละ สองร้อย ค่ะ
ครั้ง
อ๋อสองร้อย
แล้วต้อง
ครั้งละสองร้อยบาทนะ
ใช่ค่ะ
ไปกลับไปกลับ
ไปกลับ
ไปกลับด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืมก็ดู
มัน สงสาร
มันไกล
มันไกลมันไกลนะ
ใช่ค่ะ
อาหารนะอาหารกินยังไง
แม่ทำมาให้
อ๋อโยมทำให้นะ
จ้ะเขา
ค่ะ
อ๋อ
กินอะไรเขาก็บอกก็ทำให้เขา
อืมอืมอาหารการกินนะ
ค่ะ
เออได้กินก็จืดๆเผ็ดก็กินไม่ได้
อืม อืม
เผ็ดก็กินแสบท้อง
อืม
ใช่ใช่
โอเค อายุ เราต้องไปล้างไต อาทิตย์ละสามครั้ง
ใช่ค่ะ
คือค่าล้างไตนะไม่เสียแต่เสียค่ารถ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ารถวันละเท่าไหร่
เออ อา อาทิตย์ละ หกร้อย ค่ะ
อาทิตย์ละหกร้อยคือวันละสองร้อย
ใช่ค่ะ
คนที่เขาจะพาไปนะ
ค่ะ
เอาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวค่ารถ ค่ารถนะ
ค่ะ
ที่เราจะไปล้างไต นะเดี๋ยวพระอาจารย์จะออกให้
อ๋อ
หนึ่งปี
อ๋อ ค่ะ
นะหนึ่งปีนี้เราไม่ต้องออกเลย
ค่ะ
สองหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวพระอาจารย์จะออกให้ทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ
นะ สอง เรานอนตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันยุงมันกัดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นั้นเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาทำห้องให้ตรงนี้
ค่ะ
เอาไหม
เอาค่ะ
กั้นห้องให้จะโยมกั้นได้ไหมห้อง ได้นะอ่าเดี๋ยวจะกั้นห้องให้แกอยู่เพราะว่าถ้ากลางคืนไม่มีห้องมันลำบาก ยังไงให้มันมีห้องมีไม้คุมเพราะว่าถึงจะนอน มุ้งยังไงมันก็ต้องมี นะนั้นเดี๋ยวทำห้องให้
ค่ะ
อยู่นะ
ค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวก็จะ มีสิ่งของมาให้ด้วย นะ
ค่ะ
นอกจาก อันที่พระอาจารย์จะช่วยค่ารถเราแล้วนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาทำห้องให้แล้วเดี๋ยววันนี้พระอาจารย์ก็จะมี สิ่งของมาให้เราด้วยนะ
ค่ะ
อ่าเอามา อันนมมาก่อน นะอันนี้นมนะ
ค่ะ
อ่ะเอานมนมกันมา นี่นมเราเอาไว้กินเลยนะ
ค่ะ
อ่ะนมเอาไว้กินเลยอ่าเอานมมาอีก นี่ อ่ะเอาเรานี่แหละปล่อยปล่อยปล่อย
อ๋อ
อ่ะวางไว้ก่อนเอานมมาอีกนมมา นมมาก่อน นี่อันนี้นมนะ
ค่ะ
เอาไว้กินเลยนะเอาไว้บำรุงนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านม เอาไปไหนตอนนี้เนี่ยอ่ะต่อไปเป็นข้าวสารอ่ะวาง อ่ะข้าวสารนี่ ป้าหุงให้ไว้ห้าถุง
ค่ะ
อ่ะห้าถุง อ่าน้ำดื่มให้เนี่ยยมพิมพ์ต่อมาเนี่ยยมเจ็บวางอ่าน้ำดื่มมา น้ำ เอาวางข้างล่าง อ่าน้ำดื่มมา ไข่ไก่มาก็ได้อ่าได้เอามาทำอาหารนะ
ค่ะ
อ่าโยมเดี๋ยวคนไหนเดี๋ยวเอาอาหารเนี่ยไข่ไก่นะเนี่ยเอาไว้ทำอาหารนะ อ่าอันนี้เป็นไข่เค็ม
ทำจืดๆนะ
อ่ามาส่งมาเรื่อยๆมาส่งมามีอะไรก็ส่งมาอ่ามาม่าอันนี้โยมเอาไว้ทานเองก็ได้นะมันเขาคนคน
อันนี้ก็ทำไม่เป็นไร
อ่าคนไข้ไม่ได้
นี่อะไรอ่ะอ๋อของของผักกระป๋อง
อ่าผักกับผักกระป๋อง อ่าปลากระป๋อง
อันนี้วางนี่ได้
อ่ามา ผักกระป๋อง ผักกระป๋อง
อันนี้กินได้แต่น้อย
อ่าอ้าวน้ำพริก
พวกนี้เค็มหมดเลยอ่ะ
คนคนเฝ้ากินได้
คนก็กิน
ค่ะ
คนเฝ้ากินได้
ได้
อ่า เอามา น้ำมันน้ำมันพืชอ่ะยังยังเจ็ดจุดละอ่ามาส่งมาขนม อ่าแฟบสบู่ยาสีฟันอ่าของใช้ อันนี้มุ้งใช่ไหม
ค่ะ
มันเก่าแล้วมันขาดแล้วแหละดูแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนมุ้งให้ใหม่
ค่ะ ค่ะ
เอามุ้งมา
อ๋อ
มุ้ง อ่ามุ้งด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะยุงได้ไม่กัด
ค่ะ
อะไรทั้งนั้นอ่าพัดลมมาอีกตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวมีห้อง
อ๋อ
เราจะเอาพัดลมไว้ในห้องตัวหนึ่ง
ค่ะ
เวลานั้นอยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะ อ่าก็เอามาให้เรานะ
ค่ะ
อ่าก็ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
อืมอ่าโยม อ่า ป้าป้าของคนไข้บางอย่างหน่อยคนไข้นี่นะ ก็อาหารนี่ก็อนุญาตให้โยมทานได้นะอ่าทานได้แล้วก็โยมช่วยทำให้เขาด้วย นะก็ดูแลรัดส่วนค่าใช้จ่ายเรื่องอ่าค่ารถเดี๋ยวอาตมาจะรับผิดชอบเองนะ อ่าแล้วเดี๋ยวจะให้ช่างมา กั้นห้องให้นะอ่าจะกั้นห้องให้นะ พระอาจารย์จะมีเงินมาให้ด้วย เราต้องเสียเงินทำค่าซื้อยาทำแผลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเอาตังค์ให้สองพัน ไว้ใช้สองพันนะอ่ะแบมือไว้ อ่ะเอาไว้ ซื้อ
ค่ะ
ยาทำแผลนะ
ค่ะ
อ่า ดีใจไหม
ดีใจ
<laughs> เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
เอาละเดี๋ยวไปก่อนนะ
ค่ะขอบคุณมาก